อะเลยยังไม่ได้นอนเลย ต้องสู้จ้าสวัสดีจ้าเจ๊ไก่ เจ๊ไก่อย่าลืมดูลูกชายนะงานแรกในผับนะจ๊ะวันนี้ พี่แฟนต้าสวัสดีค่ะก่อนกรุงเทพขอนแก่นค่าเครื่อง มันแล้วแต่ถ้าเราจองด่วนมันก็จะแพงหน่อย ถ้าเกิดเราจองล่วงหน้าก็จะไม่ถึงพันนะ แปดเก้าร้อยพันเอ็ดพันสองไม่เกินนี้ จองใกล้ๆวันก็พันสี่พันห้าหรือแบบด่วนจริงๆก็พันกว่าบาทสองพันอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หนิง นัตตี้ไปนอนไหนก็ไม่รู้ทุกคน ร้านเปิดสองทุ่มครึ่งค่ะพี่คิด อ่าสสวัสดีจ้าไปจ่ายค่าไฟแล้ว ไปจ่ายค่าไฟมาเมื่อกี้นี่แหละ อ๋อ ลงทะเบียนสแกนสแกนอ่า หน้าบ้านฟ้าเลย พี่คิดอยู่วีหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวแม่แซมเดินไปหานะคะ งานเมื่อคืนมีความสุขมากจริงๆ มีความสุขมากๆจริงๆ พี่เฟนต้านั่งดูไปยิ้มไปแม่แซมอยู่หลังเวทีแม่แซมจะร้องไห้ เพราะว่าพี่น้องอ่ะมาต้อนรับบอสเต็มไปหมดเลย เจอกันนะคะพี่คิดขอบคุณด้วยค่ะ จะร้องไห้เพราะว่าพี่น้องให้การต้อนรับดีมาก แล้วก็แบบมา support บอสเหมือนคนรักบอสเยอะเลย ทุกคนดีใจกับบอส แล้วทีนี้เหมือนแบบแกเอาความสำเร็จของแกมาให้มาให้พี่น้องชาวเลิงนกทาได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบดีใจ ทุกคนวันนี้คอนเสิร์ตจะเป็นเซตแรกจะเป็น อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยยูริกับแน็กก่อนเซตแรก จะมาดูว่าเขาจะมาแบบไหน มาดูว่าครูครูดนตรีกับ baby หนึ่งเดียวของเราในวันนี้จะเป็นยังไง เซตที่สองเป็นสแตมสกายแล้วก็ก้องวายุจะสนุกขนาดไหน วันนี้มีงานนะคะ มีคอนเสิร์ตใบเตยอาสยามเนาะแล้วเซตสุดท้ายอาร์ตชอปเปอร์กับแม็กซ์รัน จะม่วนสุดๆแบบไหนต้องรอติดตามนะคะ ตามด้วยใบเตยอาสยามเด้อทุกคน เออ เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามแล้วเราต้องรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะทุกคนนะ ใช่แล้วแอนนี่ไม่ได้ขึ้นค่ะ มีขึ้นแปดคน มียูริแน็กสกายสแตมกล้อง แล้วก็อาร์ตแม็กชอปเปอร์นะคะ มีแปดคนนะคะ อ่า ได้เลยพี่ปุ้มปุ้ยเดี๋ยวจะรีบแจ้งแอดมินนะคะ เมื่อคืนแอดมินเราม่วนจอยอยู่หน้าเวที โอ้ <coughs> วันนี้ที่ฟินคลับนะคะทุกคน เออไลฟ์มาตัดตอนโชว์บอสทุกคน สามทุ่มเจ๊ไก่ เปิดเปิดประเดิมเลย ฟินเนอทุกคน พี่ปารมีสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะ อุ้ยแม่ฉันจะปักอันนี้ก่อน ปักเซรั่มก่อน เซรั่มหน้าใส ปักแต่ก็ไม่ค่อยพูดถึงสินค้าหรอกทุกคน ถ้าใครอยากซื้อกดไปได้เลยเด้อ เอา สรุป วันนี้ภารกิจเยอะเดี๋ยวจะมาอยากไปหาช็อปเปอร์ยูรีได้มาได้เลย โต๊ะเรายังมีอยู่แต่ว่าน่าจะเต็มเร็วมากอะวันนี้ คนดีคนน่ารักไปไหนคนก็รักลูกชายประเดิมงานแรก <coughs> จริงๆลูกชายประเดิมงานแรก เหลือที่บ้านค่ะแต่สองอันสองแปลงนั้นอะขายได้แล้ว เปิดตัวบอสมาคือแบบหล่อสง่ามากละมุนตื่นเต้นมากเพราะว่าเมื่อวานทำชุดบอสทำชุดใหม่ให้บอสนะคะ ต่อไปนี้จะมีเซอร์ไพรส์ชุดอีกเยอะแยะรอติดตามเลยเต็มที่มากอืม วันนี้อ่ะเดี๋ยว เมื่อวานก็ว่าเลิศแล้วใช่ไหมแต่เมื่อวานอ่ะมันเป็นความภาคภูมิใจเนาะถึงจะเป็นสคริปต์เดิมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นอยู่ในบริบท กับสถานที่ที่มันมีความทรงจำมันก็เลยทำให้งานมันออกมาแบบสมบูรณ์แบบใช่ไหมแล้วทีนี้ วันนี้ก่อน วันนี้รีบซื้อบัตรจองตั๋วนะทุกคนเพราะว่าเรามี โตเกียวมิวสิก featuring ไม่ใช่ featuring สิปะทะกับใบเตยอาสยามแต่ก็ขึ้นคนละช่วงนะ ขึ้นคนละช่วงใบเตยจะหลังเที่ยงคืนแต่ก่อนเที่ยงคืนจะเป็นโตเกียวมิวสิกหมดเลยนะคะทุกคนอ่า สวัสดีพี่ชินนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> ขอตลกยาวๆพี่ลักกี้จริงๆอ่ะจะมีตลกยาวกว่านี้แต่ทีเนี้ยมันจะบีบเวลามันจะเกินตีสองแล้วเราจะได้เต้ยลาไม่ไม่ไม่ครบ ก็เลยสิบอมวนจอยปานนั้นก็ได้ลองคนละสองสามเพลงหนึ่งทุกคน อืม เจอกันเลยพี่คิดแม่แซมแม่แซมอยู่ร้านตั้งแต่ บ่ายสามนี่แหละแม่แซมอยู่ร้านแต่บ่ายสาม งานเมื่อคืนลุ้นกับฝนตกแซ่ฝนไม่ตกดีใจมากเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ทุกคนฟังแม่แซมเมาไปด้วยถ้าใครอยากซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าหรืออยากหน้าใส่เนี่ย กดกดเลยนะนี่อันนี้ได้สองอันชุดเต้ยเปลี่ยนใหม่เมื่อสคริปต์ใหม่เดือนหน้ารอติดตามชุดเต้ยใหม่แล้วก็สคริปต์ใหม่ของพวกเรานะคะ วันที่เก้าต้องซื้อกลุ่มปิดใช่แล้ววันที่เก้าเป็นกลุ่มปิดวันเกิดบอสแต่เอากลุ่มปิดวันนี้ก่อน โฮสได้ขึ้นฟอร์ไหมคะโฮสขึ้นฟอร์ปกตินะคะ ใช่เต้าหยองมาฟินคลับนะคะวันนี้ อ่า เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกแอดมินรีบตอบแชทนะทุกคนเดี๋ยวแม่แซมแจ้งแอดมินไปรีบตอบแชทสวัสดีพี่ที่รักด้วยนะคะ พี่ลูกเกดผู้จัดการโบทเราเพชรยังยังไม่ได้ลาออกแต่ทีเนี้ยภารกิจของของไอ ผู้จัดการอ่ะมันเยอะเพราะว่าหน้างานบางงานจะต้องไปคุยกับเจ้าภาพประสานงานต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาทุกคน ต้องให้บอส อบรมแอดมินด้วยนะคะแม่แซมเรามีการเปลี่ยนแปลงแอดมินแม่หน่อยเปลี่ยนแปลงแอดมินแล้วก็รับสมัครแอดมินเพิ่มใจเย็นนะคะเรากำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่เด้อ พี่นิตยาสวัสดีค่ะวันที่เก้าจะซื้อบัตรกลุ่มปิดซะแล้วใช่วันเกิดบอสมีเซอร์ไพรส์ด้วยหลายๆอย่าง เต้าหยองมาเที่ยวมาให้กำลังใจบอสนะคะอืม อยากให้เบนกับป๊อกกี้เล่นตลกได้เดี๋ยวแจ้งเขานะคะทุกคนวันนี้มีคอนเสิร์ตที่ฟินคลับนะอย่าลืมนะทุกคน คอนเสิร์ตที่ฟินคลับมีโตเกียวมิวสิกเราด้วยนะโตเกียวมิวสิกจะเป็นก่อนเที่ยงคืนจะเป็นโตเกียวเราทั้งหมดเลยแปดคน หลังเที่ยงคืน <coughs> หลังเที่ยงคืนไปจะเป็นใบเตยอาสยามอ่า เป็นเซอร์ไพรส์พี่ที่รักน้องยูริมาโตเกียวมิวสิกประเดิมงานในผับงานแรกของน้องนะคะ อ่า มาฟินคลับเลยพี่กัญญา มีเหมารายเดือนไหมคะหมายถึงซื้อบัตรใช่ไหมทุกคน <laughs> พี่ที่รักไม่ได้มาหรอ ไลฟ์สดช่องไหนคะแม่ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะคะว่าจะเป็นช่องอ่า ช่องโตเกียวหรือช่องฟินคลับแต่ว่าช่องฟินคลับอะ ไลฟ์สดมันอาจจะ เรามีไลฟ์ของประมูลดื่มออนไลน์ในในช่อง TikTok เนาะแล้วก็บ้านฟ้าก็จะเป็น <laughs> เหมาเยอะไปพี่คิดบอก <laughs> ซื้อทุกวันข่อยงงติดงานค่ะถ้ารู้ว่าน้องมาจะไปแน่นอนอุ้ยเสียดายเดี๋ยวครั้งหน้าแม่แซมแจ้งเนาะพี่ที่รักเนาะ น่าจะมีตั๋วรายปีรายเดือนเดี๋ยวแม่แซมแจ้งบอสให้ พี่ขอลดได้ไหม <laughs> พี่คิดแล้วค่อยคุยกันหลังไมค์ ซื้อดื่มน้องยูริได้ไหมใช่วันนี้ทุกคนอ่า มันจะมีติดตามใน บอสเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะคะ ทั้งในเพจเอ้ยไม่ใช่ในเพจในบ้านฟ้าที่เราไลฟ์สดแล้วก็ใน TikTok นะคะคือส่วนใหญ่เราจะไลฟ์สดในบ้านฟ้า ถ้าใครจะให้มาลัยเด็กๆวันนี้ก็คือบอสบอกว่าบอสจะให้งดงดให้มาลัยเด็กๆนะแต่จะให้เป็นดื่มแทนเช่นตอนน้องยูริร้องอย่างเงี้ยให้พิมพ์มาเลยว่า น้องยูริกี่ดื่มน้องยูริกี่ดื่มแล้วเราจะมีทีมแอดมินเนี่ยอ่าทักไปหาแคปแคปแล้วก็ทักไปหาอะไรเงี้ยแล้วก็แจ้งสลิปการโอนนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะส, สรุปว่านักร้องเราแปดคนวันนี้ให้เป็นดื่มแทนนะคะให้เป็นดื่มแทนว่าหนึ่งดื่มสองดื่มร้อยดื่มยูริสองร้อยดื่มอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ บอสค่ะเอกสารสัญญามาแล้วเดี๋ยวแม่ปิ้นนะจ๊ะ แล้วก็นัดพี่เล็กประมาณช่วงสี่ห้าโมงเย็นที่ร้านข้าวตรงข้ามร้านฟินคลับค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าพี่เล็กให้แม่แอนมามามาด้วยแม่แอนไปที่คาเฟ่ไม่ไหว โอเค
แต่นะ เขาจะมานี่เหรอ
มา ร้านอาหาร
ร้านไหน
ตรงข้ามฟินคลับเรา ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คนรอลิงก์เยอะมากค่ะเข้ากลุ่ม แจ้งแอดมินให้หน่อยนะจ๊ะ <laughs> บอสตื่นมาก็ทำงานเลยทุกคน เอกสารเต็มโต๊ะ หักเข้าร้านค่ะเจ๊ไก่จะให้เป็นดื่มแล้วก็หักเข้าร้าน แบ่งเข้าร้านเหมือนเหมือนน้องๆ host เลย วันนี้ใครที่จะให้มาลัยเด็กๆเรา ก็คือ <coughs> ให้เป็นดื่มนะทุกคนให้แจ้งว่า ยูริสิบดื่มแน็กสิบดื่มสแตมห้าดื่ม พี่ก้องยี่สิบดื่มแม็กสลันสามสิบดื่มอะไรอย่างนี้นะคะให้เป็นประมาณนี้แล้วเราจะมีทีมไปตอบกลับแล้วก็ส่งเลขที่บัญชีให้โอนเข้าอุ๊ยพูดได้ไหม เข้าที่ร้านเรานั่นแหละตามระบบของบาร์โฮสเลย ขอบคุณค่ะคุณย่าน้องเสือสวัสดีพี่คาถาชนนะคะบอกบอสอย่าลืมกินข้าวได้เลยเดี๋ยวจะได้สั่งกาแฟร้อนแล้วก็ข้าวให้บอสค่ะ อ่า รับสมัครแอดมินออนไลน์ว่าแมนค่ะจังเป็นบาร์กลุ่มพี่ อาจจะใช่ค่ะพี่กาลเกต คอนเสิร์ตวันนี้สนุกเด็กๆเราก็สนุกทุกคนทั้งเด็กๆโตเกียวทั้งน้องๆ host ด้วยนะคะยังไงฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝาก support ด้วยเด้ออ่าแล้วก็มันใกล้จะหมด tag แล้ววันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็หมด tag นี้แล้ว tag หน้าก็จะมีน้องๆบางคนก็ได้หยุดพักผ่อนเพื่อแบบว่า reboot ร่างกายอันนี้หมายถึง host นะแล้วก็มีน้องๆเซตใหม่ที่จะมาเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ก็ ทีมหลังบ้านแม่แซมกับบอสก็ช่วยกันคัดเลือกกันอยู่ว่ามีใครอะไรยังไงแบบไหนใครที่เหมาะสมเพราะว่ามันแค่รูปร่างหน้าตาไม่ได้เนาะนิสัยใจคอการพูดการคุยการดูแลลูกค้าเนี่ยเราก็ต้อง treat ให้เขาด้วยถ้าเกิดเขาโอเคเขาก็ทำงาน <coughs> เขาก็ทำงานไปกับเราได้นะคะทุกคนพี่นิดสวัสดีค่ะ ทุกคนฟังแม่แซมเมาไปด้วยอย่าลืมกดสินค้าของบอสไปด้วยนะคะทุกคน หน้าใสหน้าเด้งแบบนี้ สี่สามสองขอบคุณพี่กุลสตรีนะคะ <laughs> พี่น้ำพึ่งสวัสดีค่ะ เจ๊ไก่สรุปวันเกิดบอสเจ๊ไก่มาหรือเปล่า ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะทีมสีใครจะมาวันเกิดบอสถ้าใครไม่ได้มาก็รอติดตามซื้อกลุ่มปิดของเรานะคะแต่ว่าซื้อกลุ่มปิดวันนี้ก่อนเด้อ ไปให้กำลังใจบักหลากันเป็นงานในผับงานแรกนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นงรัก <laughs> ใส่ขึ้นเพราะว่าใช้เซรั่มโตเกียวไหนใครใช้เซรั่มโตเกียวแล้วเป็นยังไงบ้างลองเม้นก่อน แล้วก็ค่อยมาเมาท์มอยกันต่อนะคะ ส่วนไฟไปไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขามาติดให้ตอนห้าโมงเย็นทุกคนจะเป็นเฟสด้านนู้นที่ไม่ใช่ห้องพักเด็กๆหรอกแต่เป็นแต่เป็นห้องพักของพ่อไก่เลย เป็นห้องนอนของพ่อไก่เลยนะคะ บนฟอร์ทำยังไงให้เห็นหนุ่มๆได้ทุกคน พะจะพยายามทุกคนจะพยายามแพนกล้องไปนะคะ หยุดนิดเดียวหยุดนิดเดียวใช้ดีมากนะนุ่มใช่แล้วพี่เทรัตต้องใช้ไปเรื่อยๆ แอดมินอนุอนุมัติแล้วนะคะแอดมินตื่นแล้วเด้อใช้ดีจริงพี่คาถาชนบอก <coughs> ใช่แล้วใช้ดีจริง หน้าจะนุ่มจะฟูทุกคน พี่กิฟต์สวัสดีค่ะ <laughs> ใช่แล้วพี่จอยต้องใช้ หน้าเราจะไม่โทรมแล้วริ้วรอยมันจะเป็นการสตาร์ฟหน้าไว้ลดริ้วรอยและป้องกันการเกิดริ้วรอยไม่ต้องมาโบท็อกยากเลยทุกคนแต่ต้องใช้เรื่อยๆนะวันนี้บอสมีภารกิจที่คุยกับอุ้ย เอา เซรั่มโตเกียว ติ๊กตอกมาเตือนแม่แซมทำไมก็พูดอยู่เซรั่มโตเกียวโอ้ย วันนี้บอสมีภารกิจนะคะพูดคุยกับผู้สนับสนุนเซ็นสัญญาแล้วก็เข้าไปดูแลความเรียบร้อยที่ฟินคลับนะคะทุกคน เอากระเป๋าหอดเซรั่มอยู่ติ๊กตอกให้ฉันเมาม้อยอันอื่นกับบ่ไรตีเตือนฉันอยู่นั่นล่ะพี่อ้อมช่วยแม่แซมด้วย สวัสดีพี่เต้านะคะ รอในกลุ่มแล้วจ้านำบักระไปทุกที่ สามทุ่มเริ่มเลยสตาร์ทสามทุ่มเราจะได้เห็นน้องๆ host ด้วย แม่แม่ อ่าใครที่จะให้มาลัยเอ้ยเออใช่ใครที่ให้มาลัยวันนี้เป็นให้ดื่มลูกลูกเด้อให้ดื่มลูกโตเกียว แต่ถ้าเห็นน้อง host คนไหนสนใจ ก็ให้ดื่มน้อง host ได้พี่แต้มสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะศูนย์ให้ต่อต่อ <laughs> ติ๊กตอกไม่เข้าใจแม่เลยอ่ะโอ้ยพี่พันนิกรสวัสดีค่ะ พี่เต้าสั่งเลย ใช้ดี เด็กๆทุกคนก็ใช้พี่สุปิยาขอบคุณนะคะเด็กๆทุกคนก็ใช้บอสก็ใช้แม่แซมใช้ก่อนแต่งหน้าให้บอสทุกวันเลยทุกคน อ่าแต่งหน้าติดทน ลดลบริ้วรอยด้วยเด <laughs> ต้องอย่างนั้นพี่ที่รักต้องอย่างนั้นสั่งแล้วจ้าแม่แซมขอบคุณค่ะพี่เต้า มาจ้ามีอะไรให้ช่วยได้บ้างตอนนี้ว่างมากถึงมากที่สุดขอจอจนจะแตกแล้วพี่อ้อมน่ารักมาก <laughs> อุดหนุนแม่แซมนะจ้าขอบคุณมากค่ะ แม่แซมศูนย์ให้ติ๊กตอกเล็กน้อยทุกคน อ่ะเราไม่พูดถึงเซรั่มหรอกค่ะแต่เมาส์มอย <laughs> ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่แต้วใช่ไหมแม่แซมเรียกชื่อถูกไหมคะพี่แต้วแต้วถูกไหม ของเขามันดีจ้าไม่ต้องพูดก็รู้จักเซรั่มไม่ขอบคุณค่ะเรื่องเมาเยอะขายทีหลังอีหลี ติ๊กต็อกก็เลยเตือนเลยพี่คุณสตรีขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากที่มากดใจให้เด้อ อืม ยูริดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่าเด็กฟินค่ะใช่ค่ะ วันนี้ทุกคนดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากัน ไม่มีอั้นดื่มไม่มีเริ่มสตาร์ทนะคะของเด็กๆโตเกียวเรานะคะให้เป็นดื่มเด้ออ่า แล้วแล้วเด็กๆก็จะไปเบิกดื่มที่หน้าแคชเชียร์เหมือนพี่ๆ host เลยนะคะ แอดมินอนุมัติแล้วค่ะเย่แอดมินเริ่มทำงานแล้วทุกคน พี่แต้วขอบคุณนะคะที่แวะมาสั่งลองใช้ดูหรือถ้าใช้แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ มีอะไรที่จะคุยกับบอสอีกไหม บอสตอนบ่ายสามจะไปร้านไหมจ๊ะใบเตยมา sound check เผื่อได้ไลฟ์สดเผื่อได้พูดคุย
บ่ายสามเหรอ
ใช่
แล้วแล้วไม่แอร์กี่โมง
แม่แอมไปเองตอนเย็น
ไม่ร้านไหนพี่พี่พี่เห็นพี่เอง
ช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งก็พอดีกันเผื่อได้ทานข้าวที่นั่นด้วยเนาะ โอเคมีเวลาอาบน้ำหนึ่งชั่วโมงอยู่จ้า มีเวลาอาบน้ำหนึ่งชั่วโมงจะบ่ายสองแล้ว
น้ำไหลโอ้นี่
น้ำไหลอยู่จ้า รอในกลุ่มแล้วเลิศมากเลยพี่นิตยา น้องเก้งรับรับอ่า รับ รถของน้องเก้งอ่ะรับศิลปินนะเป็นใบเตยและครอบครัวไปส่งที่โรงแรมอาวานีนะลูก อุ๊ยขอบคุณนะคะที่สั่ง พี่ลำที่นามสกุลลำทองมีชื่อเล่นไหมแม่แซมจะได้อ่านไอเรียกถูกไฟยังไม่มาไฟมาตอนเย็นทุกคน เด็กๆนอนทุกคนมาถึงเช้าเด็กๆก็เลยนอนนะคะ อ่า บอสขาแล้วศิลปิน อาบน้ำแต่งหน้าไหม
แต่
โอเคจะได้บอกอาบน้ำค่ะ
ไม่ได้เสียงาน
อ๋อพาทีมพี่เขาเที่ยวอยู่เออเก้เก้งฝากดูแลหน่อยนะแล้วก็นัดหมายกับพี่ผู้จัดการเขาได้เลยว่าให้ไปรับกี่โมงอะไรยังไงแบบไหน อยากกินแคบหมูพี่บิวตี้ได้เลย อุ้ยอัน ติ๊กตอกน่ะเด้อมาปิดกันฉันฉันเว้าหอดอัน เซรั่มอยู่เดสิมาละเมิดอีหยังเฮบอคนดูหาลอยเหลือสามลอยเลย ฉันก็ฮักเธออยู่ แต่เธอมาทำร้ายฉัน ปากแล้วค่ะพี่บิวตี้มีแคปหมูแต่ลิโตนแทะ โอเคฝากหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวบ่ายสามเนาะ sound check เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน ประมาณนี้ทุกคนแม่แซมขออีกสิบนาทีเดี๋ยวจะได้ลงไลน์แล้วเพราะว่าจะได้เริ่มปฏิบัติภารกิจแล้วนะคะวันนี้วันนี้ยาวๆไปเลย โดนดีดออกอุ๊ยขอบคุณนะคะพี่พินที่ได้เข้ามาใหม่ ไปส่องช่องพี่อุ้ยมาอ๋อ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะจ๊ะ <coughs> บ้านฟ้าอุ้ยอ้ายโดนบล็อกนิดนึงโดนโดนอันเนี้ยนิดนึงทุกคนก็เลยกำลังแก้ไขอยู่นะคะอ่า งานเจนนี่ก็ไลฟ์ค่ะพี่อ้อมมี่ พี่อ้อม พี่ชารอพี่เอนจอยสวัสดีขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆ เซรั่มโชว์บ่อยๆเออ ถือไว้แม่มันโหลดเอาสิบนาทีสุดท้าย ลอง ว่าฉันละเมิดอีกด้วยติ๊กต็อกห่วยฉันก็โชว์อยู่เด๋ กำลังหมวนโอ้ยหนอ นั่นเมาส์ถึงไหนแล้ววันนี้ สรุปวันนี้อ่ะสรุปงานก่อนวันนี้มีคอนเสิร์ตนะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่บิวตี้เดือนนี้กลุ่มปิดฉ่ำสู้ตายทุกคนเดือนนี้กลุ่มปิดฉ่ำสู้ตายเด้อ <coughs> สรุปงานก่อนวันนี้เป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมมีโตเกียวแปดคนแล้วก็ ใบเตยอาสยามวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สามสิบบ้านเจนนี่ วันมะรืนสามสิบเอ็ดมีสองงานมีบอสและแดนเซอร์ที่ อ๋อ เราต้องถ่ายคลิปงานอุดรที่สามสิบเอ็ดด้วยนะจ๊ะโอเคจ้า งานอุดรที่วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมงานอุดรตอนกลางวันตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็ตอนกลางคืนปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่โกสุมนะคะ โอเคกลุ่มปิดฉ่ำหน่อยโตเกียวก็ต้องสู้ๆนะคะทุกคน <coughs> ทุกคนตอนนี้แอดมินเริ่มทำงานแล้วนะยังไงรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปนะไปรอในกลุ่มได้นะคะ standby เราเริ่มกันสามทุ่ม นะคะอย่าลืมให้ดื่มลูกๆเราด้วยนะแม่แม่ เดือนหน้างานกลางแจ้งลดลงอยู่พี่อ้อมสามสิบเอ็ดไปทุกคนเลยค่ะ สู้ก็สู้ <laughs> พี่ชะลอบอก <laughs> สู้นะทุกคน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวแม่แซมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาเมาส์มอยกันเยอะมากเลยวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่สั่งเซรั่มสั่งแคบหมูสั่งกาแฟของบอสด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลย ไว้มาเมาส์มอยกันอีกเด้อสามทุ่มลุ้น host ก่อนใช่แล้วพี่ปอ พี่ปอ F ไหนนะจ๊ะ F สี่สิบสี่หรือเปล่าสามทุ่มลุ้น host ก่อน พอลุ้น host เสร็จแล้วเราก็มาลุ้นโตเกียวต่อนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ